สรุปทำเมนูอะไร
ทำเมนู ทำเมนูอาหารไก่
อาหารไก่
ใช่โอ้โห
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ จุดอย่าตกติ่งอย่าตกติ่ง นะคะ ตกติ่งโอ้โห ไปไหนอ่ะ จะทำเค้กให้น้องก่อนนะป้าอย่าพูดนู่น
น้อง
น้อง
ไหนเค้กอยู่ไหนอ่ะ
เค้กวันดู ขอทำเค้กให้น้องก่อนนะ
เค้กวันเกิดด้วยนะ
โอเค
ดูดูดู
บ๊ายบายอย่าพูด
<laughs> เนี่ยวิดีโอนี้จะให้ไอด้ากับอลินได้ดูว่าตอนเด็กเนี่ยทำอะไรกันอยู่นี่ เนี่ยไอด้าได้ดูคลิปนี้ได้ดูตอนโต เนี่ยไอรินดูเนี่ยตอนเด็กๆทำอะไรกันอยู่สองคนนี้ดู หิวข้าวแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะเค้กของขวัญก่อนนะ
ของขวัญอะไร
ของขวัญ Happy birthday to you
ป้าจะไปเข้าเวรแล้วนะ
ไม่ต้อง
ให้ป้าไปเข้าเวรไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ